สวัสดีค่ะ วันนี้นายยืนอยู่ที่นี่แล้วค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ พาชาวเที่ยวไทยใส่ผ้าถุงของเรานะ มาเที่ยวชมวิวแบบ หลักล้านอะอลังการไหม ดีเนาะ ที่นี่นะจะบอกว่าเขาเป็นที่ทั้งที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ของพระสงฆ์เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน แล้วก็เป็นวิวที่อลังการมากๆเลยอะคือเรียกได้ว่าใครที่มาเที่ยวเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ต้องมาแวะสักการะมาไหว้เลย อ่ะไหนๆยืนอยู่ตรงนี้แล้วเห็นแบบ ชัดมากเลย จุดไฮไลท์ที่เราจะต้องมาทั้งกราบไหว้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเลยก็คือนี่เลยค่ะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ ใครมาแล้วต้องไปถ่ายรูปตรงนู้น เดี๋ยวเนี่ยก็จะลงไปถ่ายเหมือนกัน จริงๆแล้วอะนะคะ ตรงบริเวณวัดเนี่ยเขาตั้งอยู่ เรียกว่าผาซ่อนแก้วใช่ไหม คือเขาก็ไม่ได้มาเพราะแบบชื่อนี่มันมีที่มาค่ะ มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ย มีแบบคนเฒ่าคนแก่หรือชาวบ้านแถวเนี้ยนะคะ เขาเห็น ลูกแบบเป็นเหมือนลูกแก้วอะลอยขึ้นสูงเลยนะคะ แล้วก็หายเข้าไป ในแบบในผาในถ้ำอะที่อยู่ตรงด้านหลังอะเขาก็เลยคิดว่าอันนี้จะต้องเป็นดวงแก้วพระบรมสารีริกธาตุแน่ๆเลย ก็เลยตั้งชื่อบริเวณตรงนี้ว่าผาซ่อนแก้ว พอเวลาที่มีวัดแล้วก็เลยกลายเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเอง อลังมาก ดูความวิจิตรของเสาคุณคะ คือเขาแบบ อลังการมากเลยอะ สวยงามสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แถมมีเบญจรงค์มาด้วยดู จริงๆในสมัยอยุธยาก็มีการเอา เอาแบบถ้วยชามจีนอะ มาประดับประดา วิหารอุโบสถอยู่เหมือนกันนะคะ อ๋อสวยดีอะ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธ
ข้ามมาโซนนี้แล้วค่ะโซนของพระพุทธเจ้าห้าพุระองค์นะคะ งดงามมาก ด้านนี้นะคะก็เราก็สามารถที่จะขึ้นไปสักการะได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นลานกว้างเลย ซึ่งจะเห็นวิวแบบ กว้างไกลมาก สามร้อยหกสิบองศา
นะครับเขียนไปเลยไม่ต้องเขียนวันเดือนปีเกิดก็ได้นะครับ
อยากให้เห็นนะคะแม้แต่แบบตรงพื้นอ่ะ
นะกับครอบครัวเราเนี่ยได้เลยนะครับนะทั้งหมด
เขายังทำแบบ สวยอ่ะ
นะครับขอให้โยมทำนะทำแล้วก็ก่อนที่จะใส่บาตรทุกครั้งใส่บาตรพระนะครับไม่ว่าจะเป็น จุดตรงไหนก็ตามแล้วก็ห้า
เมื่อกี้ไปทำบุญมานะตรงนี้
นะ
แล้วก็ได้พระมานะคะ เก็บกลับบ้าน
ห้า
เรารวมกัน ก็
เข้ามา
ที่ดิน
นะครับคุณแนะนำเลย
ไหนๆมาแล้วนะคะ ก็พาขึ้นไปข้างบนซะหน่อย
ได้อย่าง
เป็นเจ้าของวัด
นะ
พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบพระนอนที่มีความ สวยงามแบบยุคนี้เหมือนกันนะเนี่ย สวยดีค่ะ เดินเที่ยวแบบครบหมดแล้วอะทั้งสองจุดเลยนะคะ ทั้งฝั่งนู้นพระธาตุแล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรง พระเจ้าห้าพระองค์เรียบร้อยแล้ว ใครที่เป็นสายถ่ายรูป แล้วก็ทำบุญด้วย คือบอกเลยว่าที่เนี่ยฉ่ำปอดแน่นอน เพราะได้ทั้งรูปสวยๆของวัดด้วย แล้วก็ได้ทั้งวิวด้วยนะ วันนี้เอาเป็นว่าลากันไปด้วยวิวสวยๆ ตรงนู้นเลยดีกว่าค่ะ